มาจ้า วันนี้เรามาที่ร้านซูชิ Nagoya นะจ๊ะใกล้สถานีรถไฟลิเยชกีแมนะจ๊ะแม่อูกับประเดิมด้วยนี่อองเทนะจ๊ะ
Oui, attends.
จานแรกเป็นโบเชตเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็เทมปุระจ้า ร้านตรงนี้จะอยู่ติดถนนใหญ่ตรงเส้นที่จะไปสถานีรถไฟที่ลิเยชกีแมเลยนะคะ รสชาติก็พอใช้ได้จ้า อร่อยอร่อยจ้า ใครที่ชอบซูชิก็มาตำเด้อจ้าเด้ อ
Attends, papa va encore te donner le gain.
ร้านอาจสิบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าอยู่ติดถนนเลย แต่ว่าจะเป็นประเภท Delivery นะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมือง ส่วนมากจะ Delivery หลาย แล้วก็คนแวะเวียนมากินอยู่ในร้านก็หลายคือกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นโบเชตเนื้อนะจ๊ะ อาจจะแตกต่างจักหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นโบเชตที่มีชีสข้างใน แต่อันนี้ก็จะเป็นโบเชตที่มีงาดำงาขาวโรย รสชาติก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะแม่อูกะนี่จ้ะเทิงแหนเทิงกินแซ่บจ้ะแซ่บ อันนี้จะเป็นภายในร้านนะจ๊ะ อาจจะบ่กว้างบ่ขวางปานใด แต่ว่าคนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆจ้ะก็แสดงว่าแซ่บเติบ แต่ส่วน มากจะเป็น
But because I tie it, I still pen.
Take away นะจ๊ะเนาะคนสั่งกลับไปกินอยู่บ้านจ้า อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่รอ นั่งรอเราสั่งไปแล้วเราก็นั่งรอนะจ๊ะ นี่จ้ะหน้าตาเมนูอาหารก็จะเป็น
Attends,
เซตที่แม่วุฒิสั่งมากินนะจ๊ะเนาะพี่เยี่ยมเขาก็แชะแชะ photo นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ อันนี้แม่วุฒิก็ประเดิมเลยจ้า ก็ถือว่าใช้ได้นะจ๊ะ เพราะว่าพี่เยี่ยมเขาชอบ กินปลาดิบชอบกิน
Ah, comme ça, on embêtera pas maman.
ปลาแซลมอนแล้วก็ปลาทูน่าเขาบอกว่าโอเคเลย อันนี้เป็นดราก้อนโคนที่แม่อูโปรดปรานมาก ถ้าอันใดที่มันสุกๆแล้วก็มีโคนแล้วก็มีซอสหลายๆนี่แม่อูมัก ส่วนมากแม่อูเป็นคนที่มักกินซูชิแต่ว่าอย่างที่รู้ๆแม่อูบ่กินปลาแซลมอนแล้วก็บ่กินทูน่าแปลกบ่จ้าโอ๊ยมักกินแต่ว่าบ่กินของที่มันขึ้นชื่อจั่งใดจั่งใดอันนี้พี่แยมเขาก็กินซาซิมินะจ๊ะของโปรดของเขาเขามักหลายปลาดิบจ้ะปลาแซลมอนจ้ำซอสจุๆจ้า อันนี้ก็ของแม่อูเมนูโปรดปรานแม่อูก็เอาเลยจ้านำใส่นำใส่จ้า
Bon là, j'ai l'impression que t'es embêté. T'as déjà eu?
ถือว่าโอเค จั่งใดก็อย่าลืมไปลองไปตำเด้อจ้าเด้อ
Ou tu veux un chicken?
Avec miel dedans.
Le mango, I think,
ซูชิ นายาโกะนะจ๊ะ
honey, chicken and.
Là, en
Ah oui.
Il a été voir Oppenheimer deux fois. Il avait commencé avec une.